พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีความห่วงใยผู้ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง ซึ่งจะเห็นได้ว่าการใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการสัญจรนั้นมีจำนวนมาก แทบจะมีใช้เกือบทุกครัวเรือน เพราะว่าการใช้รถจักรยานยนต์ในการสัญจรมีความคล่องตัว รวดเร็ว เหมาะกับสภาพจราจรในปัจจุบันได้ดี ซึ่งในการขับขี่รถจักรยานยนต์บางคนขับขี่ไม่ถูกวิธี ไม่มีทักษะในการขับขี่ หรือขับขี่ด้วยความเร็ว ทำให้เกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่มีสถิติเสียชีวิตและบาดเจ็บมากที่สุด พลตำรวจเอก กิติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจตรีธวัช วงศ์สง่า ร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 โดยพลตำรวจตรีพานพ วรธนชากุล ร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมแจกหมวกกันน็อกให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัย มีวินัยเคารพกฎจราจรในการขับขี่ ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยทางถนนที่เน้นย้ำไปที่การขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เน้นการสวมหมวกนิรภัยทั้งคนขับขี่และคนซ้อนท้ายทุกครั้งเพื่อปลูกฝังให้เกิดความเคยชินในการสวมหมวกนิรภัย ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิตเนื่องจากการบาดเจ็บที่ศีรษะ กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยกันน็อกและแจกหมวกนิรภัยกันน็อกเพื่อสร้างวินัยจราจรสู่ความปลอดภัยทางถนน เพื่อการขับขี่ปลอดภัยใกล้ไกลใส่หมวกกันน็อกเพื่อลดอุบัติเหตุและการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของเราเอง ในวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2567 ณ บริเวณหน้าสน.สำเรย์ เวลา 15 นาฬิกา ออส พันลี รายงาน